สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิดสุหมองสุบอนครับผม แรกนี่ เมื่อนี้วันวันที่เท่าไหร่ขึ้นลูก
วันที่สิบสี่
วันอาทิตย์ที่สี่นี่ อาจารย์ตึงเซียนวาวเก่าครับผม
พูด
ประจำอำเภอ
ทุ่งศรีอุดม
ทุ่งศรีอุดม เซียนวาวเซียนสนูเก่าละแต่ว่าสุมือเพิ่นบ่ค่อยเรียนแล้วครับผม
เดินบ่ได้สุขภาพบ่ดี
ครับผม เพิ่นก็เลยมาเอื้อเพื่อให้พ่อใหญ่ชายครับผมมือนี้สิ ทดสอบ
เลยไปเลยพูดแล้วครับ
ว่าว จุฬา
พูด
จุฬาสามเมตร ที่แล่นเองบ่ละบัด
บ่ดีบ่เร็ว
<laughs> ให้พ่อใหญ่ชายแล่นคือเก่า
แล่นคนงืดทอดแล้วเว้ยพี่น้องเขาก็งืดทอดแล้วแต่แล่นได้
<laughs> เพิ่นให้อาจารย์ตายเป็นผู้ไปโยนครับผมกำลังลงไปพี่น้อง กับบรรยากาศลมวีวีลมดีอยู่พี่น้องมื้อนี้ นี่ครับผมเบิ่งใบเผา
ล่มบนล่มบน
ลมดีครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงแลง ขออนุญาตไทยปนเล่า เดี๋ยวพ่อใหญ่ชายสิเป็นผู้เรียนให้อาจารย์ถึงเป็นผู้ถ่ายกล้อง
ใช่ละเฮ็ดจังไดล่ะ
ถ่ายรวดเจ้าจับภาพเอา
ใส่ภาพโอ้ช่างพี่บ่แม่นบ่ โอ้ยบ่แม่นตัว เออแม่นตัวน่ะ
อืม กลางจอเด้อ มาลุ้นกันพี่น้องเรือแรกของมัน จะขึ้นหรือไม่ขึ้น
โอ้ยมันไกลโพดไปอีก พุ่นไปแก่พุ่น
พูดแล้วลงลงพูดแล้ว
เจ้านั่นไปแก่พุ่น
ลงสุดให้หน้าเจ้า
เอาแล้วไป
โคตรไปสิลงไปพุ่นนี่
โอ้ยบ่เคยจับกล้องพี่น้องเอ้ย เคยจับแต่โทรศัพท์ ไปอีกไปอีก เอามันขึ้นล้ออัน ดาวลูกไก่พุ่นโอ้ยบ่แม่นดาวลูกไก่บ่อยู่ทางนั้นดอกเว้ย พุ่นพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ชายมักวาว <laughs> ลมมาบ่ได้เลยว่าซั่นขายของอยู่ดีฮอดเฮือนมับบ่นึง ขึ้น <laughs> ขึ้นฮอดวาวแห้งว่าซั่น ขายลูกชิ้นยังแลนวาวเสยพะนะ โอ้ย คนมักวาว คนเล่นว่าว <laughs> ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมันอยู่ไกลเนี่ยจักหน่อย พูนแล่นขมอขมอเลยพี่น้อง พูน เอ๊บหัวสักเหรอเอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม ลงแล้วพี่น้องหัวซักกี้ดีเลย มีดวงหนึ่งเพิ่นเฮ็ดบักย้อยเฮ็ดจังได๋บ่ดึงเทื่อละสามคนก็บ่มันเฮ็ดจังได๋ก็ดอกกระเดีย หนึ่งสองสาม เออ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 ขึ้นแล้ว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  ขึ้นแล้วพุ่นน่ะโอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอาปล่อยไปไล่เสือกไป ไปมันโง่มาแล้วล่ะมันโง่มาแล้ว โง่มาแล้วโง่มาแล้ว กวนพี่น้องขึ้นไปบักตาลพุ่นพุ่น <laughs> กระตุกเอากระตุกเอา เอาเพียงคือไปแนวนั้นบาทเนี่ย กวน ข้าก็ <laughs> อี อีขวัญว่าไม่ยังระบาดนี่ <laughs> ลงละพี่น้องเอ้ยหัวสักกี่ดีกี่ดีลงล่มล่มบักแห้งแล้วมันก็ลงไปไหมเอา เอาคนเอา เอา ไปไปเบิ่งให้ไว้ไว้ ไว้พูดพูดพูด เอาอย่าผ่านเสือกที่ละเยี่ยนี่ หมากับพ่อหมาพี่น้องเอ้ย เห็นวาวตกหมาแลนหางสั้นกี่ดีกี่ดีเขาป่า ปุ่นพ่อใหญ่ไส้แลนขอรอขอรออยู่พุ่น เอามันขึ้นปานนั่นแหละมันคือลงวะ เข้าตั้งก้นเขาว่า ก็ตั้งหนาที่ขึ้นสูง บ่แม่นดอกเข้าตั้งก้นแล้วจะมันแซวลงแนวนั้น เสือผู้บ่เคยเฮ็ดนี่ไปหยังเรียน <laughs> อยู่ไสผู้นี่พี่น้องมีแต่วาวข้าเจ้าขึ้นแซวซ่าอยู่พุ่น วาวตัวละหัวซักลง ให้หน้าพุ่น <laughs> เสือกก่อหนึ่งสุดออดหลอด <laughs> โอ้ย คำกระเมิดบาทนี่โอ้ย พี่น้อง เอฟ ซี พ่อใหญ่ไส้อดเอาจักหน่อยใกล้สิผูกมา ผูกไม่แล้ว อืม บ่ได้ละพี่น้องว่าวห่างล่ะ
ครับพี่น้องผม หลังจากทดสอบจุฬายักษ์สามเมตรบางหันบ่ผ่านโลกกระแทกปีกหักครับผม ไม่รอดบานีพ่อใหญ่ไส้กสิกับอาจารย์ทรายกสิพากันมาแลน จุฬาร้อยแปดสิบเซนครับผม แลนฟังเสียงสนุกครับพี่น้องผม มาลุ้นกันจะขึ้นหรือบ่ขึ้นให้อาจารย์ทรายเป็นผู้โยนครับผม
ไป
ทำงานเลย